รีวิวรถหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้ขอเสนอ Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้จัดทรงลงแม็ก มีบันไดข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ รถไม่เตี้ยนะครับ ไม่หมอบ ขับสบายครับ ใส่ท่อซิ่งมานิดๆ เพิ่มความสวยงาม ราคาเบาๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ ทักมาคุยกันก่อน นี่ครับ ห้องเครื่องก็แต่งเล็กๆน้อยๆพองามครับ เน้นความสวยงามไม่เน้นเลอะเทอะนะครับ คานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม ล้อแม็กสวยๆ ภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ติดตั้งเดฟฟี่เล็กน้อยนะครับ เลขไมล์ประมาณแสนเก้า ภายในสวยงามนะครับ รถไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีชนเลยนะครับคันนี้สวยจริงครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ